สวัสดีครับทุกคน วันนี้มาแนะนำวิธีมาร์กหน้าด้วยว่านหางจระเข้ช่วยบำรุง ให้ผิวหน้ารูขุมขนกระชับนะครับ หน้าเนียนลดสิวได้ด้วยนะครับ มาเริ่มกันเลย ก่อนอื่นก็ หาว่านหางจระเข้นะครับ แล้วก็ปอกเปลือกให้เหลือแต่วุ้นนะครับ อย่างนี้ เราก็ได้เนื้อหรือวุ้นว่านหางจระเข้มาแล้ว ล้างน้ำให้สะอาดนะครับ เอายางสีเหลืองๆออกแล้วก็ ขยำหรือปั่นให้เป็นเนื้อเจลนะครับ แล้วเราก็เอามาทามาร์กหน้าได้เลย สัก1อาทิตย์นะครับ จะเห็นผลครับ ลดสิวลดรอย แล้วก็ทำให้รูขุมขนหน้า ดูเล็กลงนะครับ รูขุมขนเล็กลง หน้าดูเฟสขึ้นเลย สดชื่น ก็ประมาณนี้นะครับ ก่อนใครจะลองก็ล้างยางสีเหลืองๆให้ออกให้หมดก่อนนะครับ แล้วก็ลองเอามาทากับข้อมือนะครับ แขน ถ้าไม่มีอาการแพ้หรือคันก็ทาที่หน้ามาร์กไว้ได้เลยประมาณ 30 นาทีหรือ 1 ชั่วโมง แล้วล้างน้ำออกนะครับ หรือถ้าลืมก็ถ้าล้างหน้าเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นก็ได้นะครับ เป็นหนึ่งสูตรแบบธรรมชาติสุดๆนะครับ ไม่มีสารตกค้าง ใครที่แพ้เครื่องสำอางก็ลองดูได้ ก็ช่วยกระชับรูขุมขน ลดริ้วรอย แล้วก็ใช้วันละครั้งหรือ 2 ครั้ง 1 อาทิตย์